ตอนที่ สามร้อยยี่สิบ แค่รอดู ช่างตัดเสื้อผู้เชี่ยวชาญ ร็อบบี้จำได้ว่าอาจารย์ใหญ่คนเก่าของเวสไวเทคนิคอลสคูลเป็นช่างตัดเสื้อที่เชี่ยวชาญเพียงแค่มองหน้าเขาก็สามารถบอกได้ว่าเขาคือผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์เชิญมาเร็วเข้า ลิเลียนรีบไปเชิญเขาในไม่ช้าอาจารย์ใหญ่คนเก่าของโรงเรียนเทคนิคเวสวินก็มาถึง เมื่อลิเลียนโทรหาเขาเขาบอกเขาว่าเจ้านายของเธอต้องการให้เขาทำงานเย็บปักถักร้อย ดังนั้นอาจารย์ใหญ่คนเก่าจึงนำเครื่องมือสำหรับการเย็บปักถักร้อยมาด้วย ร็อบบี้มองไปที่เครื่องมือที่เขานำมาและอดไม่ได้ที่จะสับสนเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้คืออะไร เปลือกหอยขัดเงาหินสวยงามชิ้นโลหะเล็กๆขัดเงาไหมปอฝ้ายขนสัตว์ล้วนเป็นระเบียบ เมื่อเห็นท่าทางแปลกๆของร็อบช่างตัดเสื้อชราคิดว่าเขาไม่ชอบการขาดแคลนวัสดุและพูดด้วยความลำบากใจว่าพ่อทูนหัวฉันมันจนจึงยังมีวัสดุอีกหลายชนิดที่ไม่สามารถใช้ได้ เช่นอัญมณีหลากสีทองและเงิน ฉันไม่สามารถซื้อพวกมันได้จริงๆ ในที่นี้ขอกล่าวถึงความแตกต่างระหว่างงานปักแบบจีนและแบบตะวันตก ในเวลานี้การปักผ้าแบบตะวันออกยังมีแนวโน้มที่จะมีสไตล์ที่เบา โดยพื้นฐานแล้วจะใช้ไหมในการปักมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะห่อหยกชิ้นหนึ่งไว้ในงานปัก แต่ตะวันตกแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ช่างฝีมือที่นี่จะใช้ทุกอย่างเป็นวัสดุในการปักทุกอย่างจะถูกปักลงบนเสื้อผ้าอย่างไรก็ตามมันงดงาม ร็อบบี้อย่างไรก็ตามเมื่ออยู่ในกรุงโรมให้ทำเหมือนที่ชาวโรมันทำ ในโลกใดก็ตามเราควรเคารพมาตรฐานความงามของโลก เนื่องจากผู้คนที่นี่ชอบใช้อัญมณีสีแดงและสีม่วงและแม้กระทั่งการปักขนนกมาทำกันเถอะ เขาขอให้ลิเลียนหยิบถุงน่องไหมสีขาวออกมาแล้วยิ้ม ชายชราฉันคิดว่าถุงน่องไหมสีขาวนี้ขาวเกินไป มันขาดอะไรบางอย่างไปมันไม่สวยพอเพื่อทำให้ขาของหญิงสาวดูดีขึ้น คุณต้องเพิ่มบางอย่าง อือฉันเห็นด้วยกับพ่อทูนหัว ช่างตัดเสื้อชราพูดทันที ฉันคิดเหมือนกันว่าถุงน่องผ้าไหมมีลวดลายน้อยเกินไป เราจำเป็นต้องเพิ่มลวดลายที่น่าสนใจเพื่อให้มันสวยงามยิ่งขึ้น แต่ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเพิ่มอะไร สำหรับการออกแบบผมได้คิดไว้แล้ว ร็อบทำท่าทางเล็กน้อยบนถุงน่องผ้าไหมและหยิบกระดาษมาวาด ดูสิปักลูกไม้เป็นวงกลมตามวงกลมด้านบนอ อ๋อ แบบจับจีบนี่สวยมาก มีดอกไม้ปักอยู่ที่ขาท่อนล่างช่างตัดเสื้อชราพูดทันทีว่า ใช่ถ้าเจ้าปักด้วยด้ายทองคำขุนนางและหลอดก็เหมือนทองคำหากคุณปักดอกไม้สีทองขนาดใหญ่ที่นี่ คุณสามารถขายได้มากกว่านี้ ถ้าคุณทำด้ายทองคำจากเหรียญทองคำแล้วขึ้นสนิมเป็นดอกไม้ เราสามารถเพิ่มราคาได้สองเหรียญทอง ร็อบยกนิ้วให้เขา ฉันชอบไอเดียนี้ มาดูสิว่าฉันออกแบบกี่ไอเดียมีที่นี่ลองทำตัวอย่างสำหรับทุกอย่างดูสิ ร็อบนึกภาพถุงน่องผ้าไหมและเลกกิ้งที่เขาเคยเห็นบนเว็บไซต์ของ Ghjffgh ในใจทันใดนั้นถุงน่องผ้าไหมที่มีลวดลายต่างๆ เมื่อเขาวาดภาพทั้งหมดช่างตัดเสื้อชราเอาแต่อุทานว่าเยี่ยมมากการออกแบบนี้ เยี่ยมมาก ฉันชื่นชมมันมาก คุณคิดได้อย่างไร ไปสร้างตัวอย่างการออกแบบเหล่านี้ทั้งหมด ร็อบยิ้มและพูดว่า คุณไม่เรียนตัดเย็บเสื้อผ้ากับคุณบ้างเหรอ และมีนักเรียนหลายคนในชั้นเรียน ให้พวกเขาเข้าร่วมและปักถุงน่องผ้าไหมเหล่านี้ จากนั้นธุรกิจก็ตกลงเมื่อเราต้องการจัดส่งในปริมาณมากนักเรียนเหล่านี้สามารถพึ่งพางานฝีมือนี้เพื่อรับประทานอาหารได้ ช่างตัดเสื้อชรากล่าวว่า Godfather กำลังพยายามหาทางออกให้กับนักเรียน ฉันยังสงสัยว่าทำไมจู่ๆคุณถึงอยากเล่นงานปักถุงน่องไหม นั่นก็เพื่ออนาคตของพวกเขาด้วย คุณเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็น ร็อบบี้ยิ้มและไม่พูดอะไรหือๆไม่บอกหรอกฉันแค่อยากเห็นถุงน่องไหมที่ขาของราชินี เขาเอาทองคำและเงินไปให้ช่างตัดเสื้อเก่าและขอให้ช่างตีเหล็กทำด้ายทองคำและเงินจากทองและเงินเพื่อใช้ปักดอกไม้ทองและเงิน นอกจากนี้เขายังได้รับวัสดุล้ำค่าบางอย่าง เช่นหินแตกและคริสตัลสำหรับช่างตัดเสื้อเก่า เพื่อที่เขาจะได้เล่นอย่างจุใจและคิดว่าจะดึงดูดสายตาสาวๆได้อย่างไร ตราบใดที่เราจับรสนิยมของผู้หญิงเหล่านี้และปล่อยให้พวกเขาออกไปซื้อ ในเวลานั้นมิสควีนจะไม่ซ่อนขาของเธอไว้ใต้กระโปรงยาวของเธอและวางมันไว้ข้างหน้าลูกบอลคริสตัลให้ฉันเห็น เขากำลังคิดเรื่องนี้อย่างสวยงามเมื่อลูกบอลคริสตัลสว่างขึ้นและราชินีก็เรียก ร็อบยิ้มให้ช่างตัดเสื้อคนเก่าและพูดว่า เอาละกลับไปก่อนและขอตัวอย่างบางส่วน ฉันคาดว่าใน สามถึงห้า วัน พ่อค้าที่จะมาพูดคุยเรื่องการซื้อถุงน่องไหมพันใหม่จะมาถึง คุณควรจะได้รับออกไปก่อนหน้านี้ ช่างตัดเสื้อชรารีบโค้งคำนับและกลับไป ปรากฏเบื้องหน้าลูกแก้วคือพระพักตร์ของพระนางซึ่งดูอิ่มเอิบอิ่มเอิบใจ แต่ร็อบเข้าใจแล้ว ร็อบยิ้ม มิสควีนวันนี้คุณโทรมามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรสำคัญ ราชินียิ้ม แค่บอกข้อมูลบางอย่างตามสถิติของคนของฉันในช่วงไม่กี่วันมานี้ยอดขายถุงน่องผ้าไหมในเมืองลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับวันก่อนๆ คนของคุณต้องเกียจคร้านแค่ไหนถึงสามารถนับสิ่งเหล่านี้ได้ ร็อบบีหัวเราะและยั่งเธอ คนนั้นควรไปทำอะไรที่ดีกว่านี้ ราชินีตะคอก ถ้าฉันชนะฉันจะให้คุณช่วยฉันฟื้นอีสแกรนด์ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เหรอ โอ้มีเหตุผล ร็อบตอบว่า ราชินีไม่พูดแต่จ้องมองที่ลูกแก้ว ร็อบไม่พูดเช่นกันแต่นั่งเฉยๆบนเก้าอี้หิน หลังจากผ่านไปอย่างน้อยหนึ่งนาที ในที่สุดราชินีก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่าอะไรกันเนี่ย หลังจากได้ข้อมูลแล้วเธอไม่ประหม่าเลยเหรอ ร็อบยิ้มและพูดว่าฉันไม่แปลกใจเหมือนคุณหรอกมันเป็นแค่ความผันผวนธรรมดาอย่าไปสนใจมันเลย ราชินีเหลตา ร็อบบี้ยิ้ม ฉันไม่ได้ใจร้าย ฉันเกรงว่าคุณจะใช้วิธีการทางปกครองเพื่อแทรกแซงการขายถุงน่องผ้าไหมเมื่อคุณเห็นว่าคุณกำลังจะสูญเสีย ราชินีฮัมเพลง ฉันก็ทำไม่ได้เช่นกันมันเป็นเรื่องต้องห้ามในข้อตกลงการพนัน ถ้าฉันทำจริงๆ ฉันเกรงว่าคุณจะไม่ทำตามสัญญา ดี ร็อบบี้หัวเราะและพูดว่าเราไม่เล่นตุกติกเราควรเล่นอย่างยุติธรรมและเหมาะสม มิฉะนั้นการเดิมพันสุดท้ายจะเป็นโมฆะ เพียงแค่รอและดู ตอนที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด มันอันตรายในเวลานี้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและในชั่วพริบตาก็ผ่านไปห้าวัน นอกจากนี้ยังน่าสนใจที่จะกล่าวว่าชัดเจนว่ามือสังหารคือเจ้าหญิงแห่งอีสแกรนด์ แม้แต่ส่วนสูงและรูปร่างหน้าตาของเธอก็ถูกจิตรกรวาดภาพหลังจากที่แอร์มอเดลีนบรรยายภาพเหล่านั้นและติดประกาศไปทั่วเมือง อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถพบเธอได้ทุกที่ ถึงตอนนี้แม้แต่คนโง่ก็ยังรู้ว่ามีคนปกปิดเธออยู่ และคนที่ปกปิดเธอต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอำนาจและรอบรู้ บุคคลดังกล่าวเท่านั้นที่สามารถซ่อนบุคคลภายใต้สถานการณ์ของกฎอัยการศึกและการค้นหาทั้งเมือง วันนี้ร็อบบีมีบทเรียนภาชนะวิเศษอีกครั้งครั้งนี้เขาเรียนรู้อักษรรูนเพื่อควบคุมความเร็วของเวทมนต์ที่ไหลออกมาจากภาชนะเวทมนต์ นี่เป็นอักษรรูนที่มีประโยชน์มาก ทันทีที่ร็อบบีเรียนจบเขาแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปที่เวสต์ไวทาวน์เพื่อลองฝึกฝนเอฟเฟกต์ของรูนนี้ เมื่อเร็วๆนี้เขาได้เรียนรู้อักษรรูนที่เทียบเท่ากับภาชนะวิเศษ ทุกครั้งที่เขาเรียนรู้เขากลับไปทดลองเขากำลังสร้างภาชนะวิเศษขนาดใหญ่อย่างช้าๆเมื่อสวิตช์นี้เสร็จสิ้นการทดลองภาชนะวิเศษเกือบจะสามารถนำไปใช้ได้จริง ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องการเดินและรีบกลับไปที่หอพักอย่างรวดเร็วจากนั้นกลับไปที่เวสต์ไวทาวน์ผ่านพอร์ทัล อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาเดินออกจากห้องเรียน เขาเห็นแอร์มอเดลีนขวางทางอยู่ข้างหน้าเขา มันน่าอายมาก ร็อบไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ท่านดยุคแอมอเดลีนวันนี้คุณว่างมากไหม แอมอเดลีนพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่า ฉันยุ่งมากรัสยังไม่ถูกจับฉันไม่รู้ว่าสายลับเหี้ยๆคนไหนที่ปกป้องเธอเราค้นหาในหลายพื้นที่อย่างละเอียด ตอนนี้เรากำลังค้นหาที่อยู่อาศัยของขุนนางซึ่งข้าราชบริพารร้องทุกข์แต่ยังไม่ได้อะไรเลย ร็อบบีพูดว่าคุณยุ่งมากไปทำงานเถอะคุณมาทำอะไรที่นี่ แอมอเดลีนเหลตา เพราะมันอันตรายมากในเวลานี้ ร็อบมองไปรอบๆและพบกับบรรยากาศที่กลมกลืนกันในมหาวิทยาลัย อันตรายอยู่ที่ไหน แอมอเดลีนกล่าวว่ามันอันตรายแล้ว คุณอยู่ที่นี่ได้ห้าวันแล้วและคุณก็หายไปทุกวันในเวลานี้เมื่อใดก็ตามที่ฉันส่งคนใช้ไปสอบถามสาวใช้ของคุณ เธอจะบอกว่าคุณออกไปแล้ว ร็อบบี มาเดเลนพูด ทั้งเมืองอยู่ภายใต้กฎอัยการศึก และขุนนางทุกคนก็กลัวที่จะถูกลอบสังหาร แต่ในกรณีนี้คุณยังมีอารมณ์ที่จะทำอย่างนั้น คุณอยากจะถูกตัดหัวไหมมีชีวิตอยู่โดยรูสคุณต้องการทำให้ทุกคนที่ห่วงใยคุณโกรธและเศร้าหรือไม่ ดีบางคนคิดในลักษณะนี้ในความเป็นจริงร็อบบีรู้สึกประทับใจเล็กน้อยแต่การเคลื่อนไหวของเธอไม่สามารถทำลายแผนการของเขาได้ เขาต้องถอนหายใจดยุคแอมอเดลีนเธอเป็นเด็กดีแต่ฉันก็ไม่คู่ควรปล่อยฉันไว้ลำพังดีกว่า ทำไมคุณพูดเหมือนผมชอบคุณ ใบหน้าของแอมอเดลีนแดงขึ้นเล็กน้อยครู่หนึ่ง แต่เธอก็กลับมาเป็นปกติทันที อย่าเข้าใจผิดฉันจะดูแลคุณเพียงเพราะความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลสอมิทะ กับครอบครัวของฉันและเพื่อลุงคนที่สี่ของฉันไม่ใช่ว่าฉันมีความคิดหรือเจตนาใดๆเกี่ยวกับคุณและแน่นอนว่าฉันไม่ชอบคุณเลย ฉันหมายถึงชอบคุณผู้หญิงอย่างฉันจะไปชอบผู้ชายที่เที่ยวเตร่ทุกคืนได้อย่างไร อ่าฉันโกรธแทบตายถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ร็อบยื่นมือออกมา ใช่ถ้างั้นก็ปล่อยฉันไปเถอะออกไปให้พ้นทางฉันจะออกไป แอมอเดลีนร้อง อย่าไป ปีศาจเป็นห่วงคุณ ร็อบบี้ผลักมาเดเลนออกไปและเดินไปให้ไกล อย่ามากับฉันไม่งั้น ฉันจะถามว่าคุณไม่กลัวที่จะมาด้วยหรือเปล่า ฉันอาจจะดึงคุณไปด้วยก็ได้ แอมอเดลีนตกใจมากยิ่งติดตามเขายิ่งแย่จะบอกว่าเธอบ้ามากถ้าเธอยังตามมาก็ไร้ยางอาย เธอต้องจ้องมองแผ่นหลังของร็อบบี้ที่เดินออกไปอย่างช้าๆ เมื่อนักเรียนที่ออกมาจากแผนกเวทมนต์กับร็อบเห็นสิ่งนี้ พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะเหงื่อตก เด็กผู้หญิงหลายคนอดไม่ได้ที่จะพึมพำ ฉันไม่คิดว่าร็อบจะเป็นคนแบบนี้ เขาผลักคู่หมั้นของเขาออกไปเพื่อออกไปเล่นชู้ เขาเป็นผู้ชายแบบไหน อีกนัยหนึ่งดุกมาเดเลนไม่ใช่คู่หมั้นของเขาพวกเขาไม่ได้มั่นหมายกัน แม้ว่าเขาจะไม่ได้มั่นหมายแต่ฉากนี้ทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังทำอยู่ ใช่ฉันคิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีเขาพูดถึงการปรับปรุงสิทธิและสถานะของผู้หญิง ใช่ฉันขอบคุณเขาด้วยที่ให้ฉันใส่ถุงน่องไหม แต่ทัศนคติของเขาที่มีต่อดุกมาเดเลนนั้นแย่เกินไป คนเช่นนี้จะถูกลงโทษโดยเทพเจ้า ตำแหน่งของร็อบบีในใจของสาวๆลดลงจากโลกสู่โลกในทันที อย่างไรก็ตามตำแหน่งของเขาในหัวใจของเด็กชายก็เพิ่มขึ้น เด็กชายทั้งสี่คนในชั้นเรียนที่ไม่คุ้นเคยกับการได้เห็นเขาจู่ๆก็หลงรักร็อบมากขึ้น เปล่าฉันรู้สึกว่านี่คือผู้ชายบริสุทธิ์ เยี่ยมจริงๆฉันหวังว่าในอนาคตฉันจะหล่อได้สักครึ่งหนึ่งของเขา ตกลงฉันตัดสินใจเรียนรู้จากเขาฉันจะไล่หญิงชราออกไปเลี้ยงสุนัข หลังจากปรึกษาหารือกันแล้วสาวๆก็พากันดูถูกเหยียดหยามพวกเขาว่าพวกผู้ชายหน้าขยะแขยงผู้ชายนี่กีบม้าตัวใหญ่ หนุ่มๆหัวเราะและคำราม สาวๆล้วนแต่เป็นตีนไก่ดอง ห้าร้อยห้ สิบห้า ผู้หญิงหลายคนรุมล้อมมาเรียนและพูดว่ามาเรียนคุณลงทุนช่วยเหลือผู้ชายแบบไหนเมื่อวันก่อน อย่าช่วยเขาอีก มาเรียนอดไม่ได้ที่จะทำหน้าเจื่อนๆเพ้อผู้ชายเล่นเกมข้างนอกก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็เรื่องธุรกิจกับงานราชการอีก เรื่องหนึ่งฉันว่าสองสิ่งนี้สามารถมองแยกกันได้ ฉันไม่สนใจเขาในฐานะคู่แต่งงานศีลธรรมส่วนตัวของเขาไม่เกี่ยวข้องกับฉัน ฉันพิจารณาการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ทางธุรกิจและการเมืองเท่านั้น เกิร์ล มันมีพลังมากที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมา และสาวๆทุกคนก็แสดงท่าทางดูถูกเหยียดหยามมาเรียน ร็อบบี้ขี้เกียจเกินไปที่จะยุ่งเกี่ยวกับพวกเขา เขากลับไปที่หอพักให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ล้างตัวแล้วกลับไปที่เวสไวทาวน์ ที่ลานโบสถ์ในเวสไวทาวน์พ่อของมาเรียนคอตัน เดสมอนด์คอตันกำลังรอเขาอยู่เป็นเวลานาน ตอนที่ สามร้อยยี่สิบสอง โมเดล เดสมอนด์คอตันเป็นชายวัยกลางคนอายุประมาณ สี่สิบ ปี เขาสวมชุดผู้ชายและกางเกงเขาไม่ได้สวมถุงน่องผ้าไหมที่ทำให้ร็อบบี้ป่วยต้องขอบคุณกิจกรรมล่าสุดบนถนนไบรท์โรด ความคิดของร็อบบี้ที่ว่าการปฏิเสธที่จะฟุ่มเฟือยที่นำเสนอในพิธีเปิดโรงเรียนถูกใช้โดยสมเด็จพระราชินีเพื่อโน้มน้าวให้ขุนนางชั้นสูงและผู้ชายไม่สวมสิ่งนี้ ในเรื่องนี้ร็อบบี้อยากจะขอบคุณมิสควีนจริงๆมิฉะนั้นเขาจะอาเจียนทุกวันและไม่มีรสชาติที่ดี ท่านลอร์ดสบายดีไหม เดสมอนด์พูดอย่างมีมารยาท ฉันชื่อเดสมอนด์คอตันจากไบรท์โรดครั้งนี้ฉันมาที่นี่จากไบรท์โรดหลังจากได้ยินเรื่องของคุณ ก่อนที่เขาจะพูดจบ ร็อบก็ยิ้มและพูดว่าอย่าเพิ่มเจ้านายของฉัน เดสมอนด์ยิ้มและพูดว่าใช่พ่อทูนหัว ร็อบยิ้มและพูดว่าคุณมาดูถุงน่องผ้าไหมแบบใหม่ใช่ไหม เดสมอนด์ยิ้ม นั่นเป็นเพียงด้านเดียวถ้ามีอะไรใหม่ๆที่ฉันทำได้ฉันก็อยากเห็นมันมากเท่าที่ฉันรู้เมืองเวสวินแห่งนี้เต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆและมีชีวิตชีวามากขึ้นและนวัตกรรมใหม่กว่าเมืองใหญ่อย่างไบรท์โรดฉันหวังว่าจะพบสินค้าใหม่ที่สามารถสร้างรายได้มากมายที่นี่ อันที่จริงบอกตามตรงว่าฉันไม่ใช่คนมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับถุงน่องผ้าไหมเพราะมันได้ปรากฏบนถนนที่สดใสและมีการแข่งขันมากมาย ฮ่าฮ่าน่าสนใจแต่เท่าที่ฉันรู้ผู้ชายบนถนนไบรท์เลิกใส่ถุงน่องไหมแล้ว แต่ผู้หญิงเริ่มใส่แล้ว ร็อบบี้กล่าวว่าไม่ต้องไร้สาระมากให้ฉันแสดงถุงน่องผ้าใหม่ๆของฉันให้คุณดู ฉันให้คำจำกัดความของถุงน่องผ้าไหมเหล่านี้ว่า สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ซึ่งรองรับลูกค้าผู้หญิงโดยเฉพาะ พวกเขาละทิ้งตลาดผู้ชายโดยตรงและมุ่งเน้นไปที่ตลาดหญิง เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดเดสมอนด์ก็คิดไม่ได้ว่าเมื่อผู้ชายเลิกซื้อถุงน่องไหม เขาก็หยิบสินค้าพิเศษสำหรับผู้หญิงออกมาทันที ความยืดหยุ่นแบบนี้ควรค่าแก่การเรียนรู้สำหรับพวกเราพ่อค้า ร็อบบี้หัวเราะและพูดว่าลินเลียนไปเรียกนางแบบที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้า รุ่น อะไร เดสมอนด์ถาม ร็อบยิ้มแล้วพูดว่านั่นสินะคนที่แต่งตัวอย่างแล้วโชว์ให้คนอื่นดู ผมเรียกคนคนนี้ว่านายแบบอย่าหาว่าผมไม่ได้สอนถ้าคุณอยากขายของให้ดีและเร็วนางแบบเป็นสิ่งที่จำเป็นหลังจากที่คุณกลับไปที่ไบรท์โรดคุณควรหาสาวใช้ที่สวยและสูงมาแต่งตัวและเป็นนางแบบคนพิเศษของคุณให้กับตระกูลคอตันสินค้าของคุณจะขายดีและเร็วขึ้น เดสมอนด์ไม่ค่อยเข้าใจนัก อย่างไรก็ตามไม่กี่นาทีต่อมาเมื่อเขาเห็นหญิงสาวสามคนออกมาจากโบสถ์เขาก็เข้าใจในทันที หญิงสาวทั้งสามคนนี้สูงมากสูงอย่างน้อย หนึ่งจุดเจ็ด เมตร และพวกเธอทุกคนมีรูปร่างสูงใหญ่ มีสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเลือกผู้หญิงดีๆสามคนในเมืองเล็กๆที่มีประชากร หนึ่งหมื่น คนเช่นเวสไวทาวน์ สองคนเป็นผู้หญิงยากจนจากครอบครัวธรรมดาที่รับซื้อตัวไปเป็นนางแบบได้ง่ายๆ แต่คนที่สวยที่สุดคือลูกสาวของตระกูลขุนนางผู้ลี้ภัย ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะชักชวนให้เธอมาเป็นนางแบบ ถ้าไม่ใช่หน้าพ่อทูลหัวลูกสาวคงไม่ออกมาทำ สตรีคนโตแต่งกายด้วยชุดสตรีผู้สูงศักดิ์ที่งดงาม ซึ่งงดงามมากเสียจนแม้แต่อารมณ์ของนางก็ยังดูสูงส่ง เธอไร้ที่ติจริงๆ ถุงน่องผ้าไหมคู่หนึ่งและเรียวขาที่สวยงามถูกเปิดโปงจากชายกระโปรงของเธอ ปักด้วยดอกไม้สีทองด้ายสีเงินกระจายอยู่ด้านข้างและประดับด้วยไพลินสองเม็ดที่ด้านข้าง ความงามของมนุษย์นิสัยใจคอรูปร่างดีถุงน่องที่งดงาม เมื่อองค์ประกอบเหล่านี้รวมกันเดสมอนด์ก็ตกตะลึงทันที ร็อบยิ้ม คุณเดสมอนด์คุณคิดว่านางแบบสวยไหม เดสมอนด์ นี่ มันสวยงามเกินคำบรรยาย โอ้ ร็อบยิ้มและพูดว่า คุณคิดว่าถุงน่องผ้าไหมนี้จะราคาเท่าไหร่ เดสมอนด์ตอบโดยไม่ต้องคิดเลยว่า เพื่อที่จะได้แต่งภรรยาของเขาแบบนี้ ผู้ชายก็ยอมจ่ายไม่ว่าจะแพงแค่ไหนก็ตาม ดีมาก ร็อบยิ้ม คุณยังคิดว่าถุงน่องขายไม่ได้อีกเหรอ เดสมอนด์กล่าวว่า ฉันต้องการซื้อถุงน่องผ้าไหมเหล่านี้เป็นจำนวนมาก เป็นจำนวนไม่จำกัด มองไปที่นางแบบสาวอีกสองคนหนึ่งในนั้นสวมกางเกงสีเนื้อแล้วสวมถุงน่องไหมแขวนไว้นอกกางเกง ภาพตลกเล็กน้อยแต่ไม่มีทางเพื่อสาธิตถุงน่องผ้าไหมแบบแขวน อย่างไรก็ตามนางแบบสาวในยุคนี้ไม่สามารถเต็มใจที่จะโชว์น้ำหนักและเปลือยต้นขาต่อหน้าคนภายนอกได้ ร็อบสามารถปล่อยให้นางแบบสวมกางเกงรัดรูปสีเนื้อแล้วสวมสายเอี้ยมไว้ด้านนอก มันไม่ง่ายเลยที่จะโน้มน้าวนางแบบ เดสมอนด์รู้สึกตลกเล็กน้อยเมื่อเห็นถุงน่องผ้าไหมแบบแขวนอยู่ด้านนอกกางเกง แต่ร็อบพยักหน้าข้างๆเขา ลองนึกภาพว่าถ้าไม่มีกางเกงในถุงน่องผ้าไหมจะเป็นอย่างไร เดสมอนด์ครุ่นคิดเล็กน้อยและใบหน้าของเขาเปลี่ยนสี หือ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปราวกับหมาป่า เข้าใจแล้ว ร็อบบี้หัวเราะและพูดว่าผู้หญิงในเมืองเวสไวทุกคนเป็นคนที่จริงจังและพวกเขาไม่สามารถแสดงถุงน่องผ้าไหมแบบนี้ได้อย่างเต็มที่ แต่ไบรท์โรสนั้นต่างออกไปคุณสามารถจ่ายเงินให้โสเภณีที่ดูดีเพื่อสวมถุงน่องผ้าไหมชนิดนี้ได้ แล้วไปขายให้พวกขุนนางทูทอคิดว่าผลจะเป็นอย่างไร เดสมอนด์กล่าวว่าฉันต้องการมากที่สุดพวกเขาจะเป็นที่นิยม รสชาติที่ดี ต่อจากนั้นรุ่นอื่นๆอีกหลายรุ่นได้แสดงการออกแบบต่างๆ ซึ่งทำให้เดสมอนด์ตื่นตาหลังจากที่เขาเห็นวงกลมของถุงน่องผ้าไหมแบบต่างๆ เขาก็ไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ก็อดฟาเธอร์เป็นอัจฉริยะจริงๆ การออกแบบถุงน่องผ้าไหมแต่ละอันนั้นสวยงามมาก เห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์ด้านศิลปะที่มีสไตล์ต่างกันออกแบบพวกมัน แต่คุณสามารถออกแบบได้หลากสไตล์อย่างเดียวคำว่า ร็อบบี้กล่าวว่าก็ไม่จำเป็นต้องมีการเยินยอในเชิงพาณิชย์ ฉันต้องสอนทักษะพิเศษด้านการโฆษณาให้คุณ แบบที่เรียกว่าดีไม่พอแม้ว่าถุงน่องผ้าไหมของเราจะดี แต่ถ้าคนบนถนนสว่างไม่รู้เรื่องก็จะไม่ซื้อดังนั้นคุณต้องเรียนรู้ทักษะการโฆษณาเชิงพาณิชย์ขั้นพื้นฐานที่สุด คุณรู้ไหมฉันมีกองคาราวานของตัวเองและสามารถขายมันได้ที่ไบรท์โรสทำไมฉันถึงเลือกคุณให้ความร่วมมือ เพราะมีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถเปิดตัวโฆษณาเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่บนถนนไบรท์ โรสกองคาราวานของฉันไม่ใหญ่พอที่จะทำโฆษณา เดสมอนด์ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่หลายคำในวันนี้ และตอนนี้เขาเต็มไปด้วยความสนใจเมื่อได้ยินคำเหล่านั้น ร็อบหัวเราะและยัดเยียดวิธีการโฆษณามากมายไว้ในใจของเขา ตอนที่ สามร้อยยี่สิบสาม ฉันจะไม่ถูกเอาเปรียบอีก เมื่อเดสมอนด์จากไปเขากลับมาที่ไบรท์โรดพร้อมกับเทคนิคการโฆษณาและการตลาดที่ร็อบบี้มอบให้เขาและถุงน่องผ้าไหมตัวอย่างชุดแรก เขาจะไม่มาด้วยตนเองเพื่อซื้อในภายหลัง เขาสามารถส่งหลานชายหรืออะไรก็ได้ ในอีกด้านหนึ่งของเวสไวทาวนักเรียนในชั้นเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าของโรงเรียนเทคนิคที่เรียนรู้ที่จะเย็บปักถักร้อยได้งานใหม่ทันที นั่นคือพวกเขาได้รับคัดเลือกอย่างไม่มีเงื่อนไขในโรงงานถุงน่อง กลายเป็นแผนกใหม่ที่เรียกว่าฝ่ายออกแบบและผลิตถุงน่อง ในอนาคตพวกเขาจะทำการประมวลผลอย่างมีศิลปะสำหรับถุงน่อง โดยเปลี่ยนผ้าไหมสีดำและผ้าไหมสีขาวแต่เดิมให้เป็นถุงน่องระดับไฮเอนด์ที่สวยงามและมีสีสัน อาชีพนี้รายได้สูง เนื่องจากเป็นงานเทคนิคระดับไฮเอนด์อย่างแท้จริง การปักจึงไม่ใช่ทักษะทั่วไปในยุคนี้ ในอดีตแทบไม่มีผู้หญิงคนไหนในเวสไวทาวที่สามารถทำเช่นนี้ได้ พวกเขาสามารถทอถุงน่องไหมสีดำและขาวธรรมดาที่สุดเท่านั้น เมื่อพูดถึงการเย็บปักถักร้อย พวกเขามักจะดูจืดชืด ร็อบบี้ไม่สนใจว่าคนงานเย็บปักถักร้อยจะได้รับรายได้เท่าไหร่ เขามอบให้ผู้อำนวยการโรงงานโดยตรง เขาไม่รู้จนกระทั่งเวลาผ่านไปนานว่าผู้อำนวยการโรงงานได้เสนอเงินเดือนให้คนงานปักผ้าสูงถึง สามสิบ เหรียญเงินเพื่อให้ทันกับการซื้อคาราวานของครอบครัวคอตันครั้งแรกใน สิบ วันต่อมา เงินเดือนนี้สามเท่าของคนงานบีทรูท ในเวสไวทาวคุณสามารถสร้างรายได้สูงได้ทันที แน่นอนว่าผลลัพธ์คือเวสไวเทคนิคอลสคูลมีชื่อเสียงมากบางคนที่คิดว่าเป็นการดีกว่าที่จะเสียเงินไปกับการตัดเสื้อ ในที่สุดก็ได้ตระหนักว่าการเรียนรู้เทคโนโลยีขั้นสูงเท่านั้นที่จะสามารถสร้างรายได้มากมาย จำนวนผู้สมัครเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และโรงเรียนเทคนิคเวสวินก็เกือบจะแน่นขนาด การเร่งรีบในการสมัครเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นเรื่องที่บ้ามาก ซึ่งจะทำให้มีช่างตัดเสื้อเกินจำนวนในอนาคตอย่างแน่นอน แต่ร็อบขี้เกียจเกินไปที่จะจัดการกับมัน ในตอนเย็น ตามปกติมิสควีนต้องการโทรก่อกวนหลังอาหารค่ำที่น่าเบื่อในตอนค่ำ อย่างไรก็ตามทันทีที่ต่อสายได้เธอก็เห็นภาพประหลาดผ่านลูกบอลคริสตัล ร็อบบี้กำลังเล่นกับกล่องขนาดใหญ่ วัสดุของกล่องนี้แปลกมากเมื่อมองแอลวอบอเดียวมิสควีนก็มองเห็นว่าไอเทมเวทมนต์ คุณมีดวงตาที่เฉียบคม ร็อบยิ้ม ใช่มันเป็นของวิเศษพูดตามตรงมันเป็นอาวุธพิเศษของอาณาจักรทะเลทราย ชิ้นส่วนของทอ เอสรอฉันเผามันแล้วประกอบใหม่ในกล่องเหล็กใบนี้ คุณกำลังทำอะไร ราชินีรู้สึกระแวดระวังทุกครั้งที่เธอเห็นร็อบบี้ผัดอะไรใหม่ๆมันจะกลายเป็นสิ่งที่เอาเปรียบเธอ เพราะร็อบบี้ดูเหมือนจะสามารถเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆให้เป็นอาหารอร่อยได้ซึ่งมันบ้ามาก เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะถอยออกมาเล็กน้อยและใช้มือแตะที่ท้องของเธอ เธอปลอบใจตัวเองว่าอย่ากังวลฉันเพิ่งกินเค้กและพุดดิ้งมาพอแล้ว และตอนนี้ฉันไม่อยากกินอะไรเลย ไม่มีอะไรมายั่วยวนท้องฉันได้ในตอนนี้ และฉันจะไม่โดนเอาเปรียบ ไม่ใช่สิ่งนี้ถึงเวลาแล้วฉันไม่มีเงินเหลือมากพอที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่แล้ว ร็อบยิ้มมิสควีนอย่าระแวดระวังมากครั้งนี้ฉันไม่ได้ทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฉัน การแสดงออกของราชินีสงบแต่หัวใจของเธอโล่งใจ ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าคุณดูยากจนมากเมื่อเร็วๆนี้ทันทีที่คุณเห็นว่าฉันกำลังประดิษฐ์คุณประหม่าเพราะคุณไม่มีเงินใช่ไหม ราชินียังคงนิ่งเงียบเป็นไปได้ยังไงฉันเป็นราชินีผู้ยิ่งใหญ่ฉันจะขาดเงินได้อย่างไรคุณคิดมากไปเอง ร็อบบี้หัวเราะและพูดว่าฮ่าฮ่าฉันจะไม่รื้อสถานีของคุณแต่ฉันจะบอกคุณตามความจริงด้วยระดับการผลิตในยุคนี้เมื่อเกิดสงครามผลาญสงครามเจ้าซ่อนมันได้อย่างไรข้ารู้เจ้า งั้นเหรอร็อบบี้หัวเราะและพูดว่าลองเพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติดีกว่าเป็นครั้งแรกที่ราชินีได้ยินคำว่า จี เอ็น พี แต่เธอก็เข้าใจคำนั้นทันทีที่ได้ยิน เธอไม่ต้องการให้ร็อบบี้อธิบายเงื่อนไขเธอเคี้ยวประโยคนั้นอย่างเงียบๆและคิดกับตัวเองว่ามันสมเหตุสมผลแต่จะปรับปรุงอย่างไรต่างหากที่เป็นปัญหา ร็อบยิ้ม หากเราต้องการบรรลุการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตอย่างรวดเร็ว เราต้องมีการปฏิวัติอุตสาหกรรม การปฏิวัติอุตสาหกรรมมีข้อกำหนดเบื้องต้นที่สำคัญสามประการ หนึ่งคือเครื่องจักรไอน้ำอีกประการหนึ่งคือถ่านหินและอีกประการหนึ่งคือเหล็กกล้าไอน้ำเครื่องยนต์มันซับซ้อนมากไม่รู้จะออกแบบยังไงจะถูถูไถไถอย่างเดียวเราแก้ปัญหาเรื่องเหล็กไปแล้วถัดมาคือถ่านหินจริงๆแล้วคุณกับผมจะไม่ขาดถ่านหินโดยใช้วิธีของผมการขุดรถไฟขนาดเล็กอย่างไรก็ตามจุดประสงค์หลักของถ่านหินคือการเผาไฟและให้พลังงานที่จำเป็นสำหรับเครื่องจักรในการเคลื่อนที่แต่โลกไม่ต้องใช้ถ่านหินในการก่อไฟเรายังสามารถใช้เวทมนต์ได้ ราชินีฟังอย่างเงียบๆและไม่แสดงความคิดเห็นของเธอเธอรู้ว่าเธอเป็นมือใหม่ในการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานดังนั้นเธอจึงถูกต้องที่จะฟังร็อบตั้งแต่ที่ร็อบบอกเธอเธอโชคดีมากและไม่พลาดแม้แต่คำเดียวเขียนสิ่งที่คุณไม่เข้าใจและถามในภายหลัง ร็อบบีกล่าวว่าฉันกำลังสร้างกล่องใบใหญ่นี้เพื่อทดแทนถ่านหิน ราชินีนั่งลงอย่างสงบและพูดว่าฉันจะดูว่าเป็นอย่างไร เธอมองดูกล่องอย่างระมัดระวังและเห็นว่ามันมีขนาดเท่ากับตู้เสื้อผ้าตามข่าวกรองของเธอภาชนะวิเศษที่ใช้โดยทอเอสรอใน Desert Kingdom นั้นมีขนาดเท่ากับตู้เสื้อผ้าดูเหมือนว่าร็อบบีหยิบเศษชิ้นส่วนเหล่านั้นขึ้นมาและรวมมันกลับเข้าไปใหม่ทำให้มันเหมือนเดิมทุกประการ ร็อบบีหยิบปากกาขึ้นมาและเปลี่ยนรูนที่วาดไว้ที่ปากกล่อง ราชินีสงสัยว่าเธอต้องการจะทำอะไรกับรูนของมัน มันดึงรูนอันทรงพลังมาที่ตำแหน่งนี้ซึ่งสามารถพ่นเวทมนต์ทั้งหมดในตัวมันออกมาได้ทันทีมันฉลาดมากพลังของรูนนี้ทำให้สามารถปล่อยพลังอันทรงพลังถ้าเปลี่ยนก็ไร้ประโยชน์ ร็อบยิ้มฉันไม่ต้องการให้มันคายเวทมนต์ทั้งหมดในคราวเดียวฉันอยากคายออกมาอย่างช้าๆและควบคุมได้ เขาพูดขณะวาดรูนใหม่ล่าสุดที่เขาเรียนรู้ที่จะควบคุมการไหลของเวทมนต์ ราชินีอดไม่ได้ที่จะตะคอกมันเสียเปล่าที่จะเปลี่ยนรูนขั้นสูงและแทนที่ด้วยรูนจูเนียร์เรายังไม่ได้ศึกษารูนขั้นสูงอย่างละเอียดมันเป็นเทคโนโลยีที่มีเพียงอาณาจักรทะเลทรายเท่านั้นที่เชี่ยวชาญได้มันเราจะหาตัวอย่างอื่นได้ยากตอนที่สามร้อยยี่สิบสี่เขาต้องเป็นอัจฉริยะ ร็อบยิ้มอักษรรูนที่ใช้ทำสงครามไม่มีความหมายสำหรับฉันคุณรู้ไหม ราชินีเธอไม่สามารถปฏิเสธได้ร็อบบีดึงรูนและติดตั้งสวิตช์ข้างๆเขาเรียนรู้วิธีควบคุมกระแสในวันนี้ความแรงของรูนสามารถปรับได้ผ่านสวิตช์และสามารถควบคุมความเร็วของเวทมนต์ได้ ร็อบทำทุกอย่างเสร็จแล้วจากนั้นเขาก็พูดอย่างภาคภูมิใจว่าสำเร็จแล้ว ราชินีไม่ขยับเขยื้อนทำไมคุณถึงภูมิใจกับสิ่งพื้นฐานเช่นนี้เมื่อครึ่งปีที่แล้วภาชนะวิเศษขนาดเล็กที่บารอนเพอร์เซอุสส่งให้คุณมีหน้าที่เช่นนี้ ร็อบบีกล่าวว่ามันเล็กเกินไปฟังก์ชันหลายอย่างที่ฉันต้องการไม่สามารถรับรู้ได้แต่ความจุนี้ใหญ่พอฮิฮิพลังเวทมนต์ของนักเวทหลายสิบคนสามารถเก็บไว้ในนั้นแสดงว่าพลังเวทมนต์สามารถร้านค้ามีขนาดใหญ่พอที่จะมีฟังก์ชันที่หลากหลายและน่าสนใจมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ร็อบจึงยื่นมือออกและตบกล่องแล้วเขาก็ส่งกระแสเวทไฟเข้าไปในกล่อง เขาแค่ต้องส่งเวทไฟไม่กี่เปอร์เซ็นต์เข้าไปในกล่องซึ่งมากกว่าพลังเวททั้งหมดของนักเวทหลายสิบคนจากอาณาจักรทะเลทรายภาชนะเวทมนต์เต็มในทันทีและพลังเวทมนต์พิเศษล้นออกจากปากกล่องแม้แต่รุนที่ควบคุมการไหลของพลังเวทมนต์ก็ไม่สามารถควบคุมการไหลล้นได้ ผ่านลูกบอลคริสตัลราชินีสามารถเห็นการบิดเบี้ยวของการไหลของอากาศที่แปลกประหลาดซึ่งเกิดจากความร้อนของอากาศรอบๆกล่องเธออดไม่ได้ที่จะพูดว่าคุณเติมเวทมนต์แห่งไฟลงในกล่องเพื่อสร้างกล่องไฟเพื่อทดแทนถ่านหินที่ขาดแคลนในเมืองเวสวินใครบอกคุณว่าไม่มีเหมืองถ่านหินในเวสวินทาวน์ประสิทธิภาพการเผาถ่านหินไม่ดีนักเตาเผาของฉันยังตามไม่ทันเทคโนโลยีควบคุมอุณหภูมิยิ่งกว่านั้นกล่องไฟนี้เป็นเพียงการวิจัยพื้นฐานเท่านั้นในอนาคตฉันจะทำให้มันเบาและเล็กลงแต่ความจุของมันไม่สามารถลดลงได้เพื่อที่จะสามารถบรรจุลงในเครื่องจักรต่างๆและกลายเป็นระบบพลังงานของพวกเขาได้แน่นอนฉันก็มีน้ำมันซึ่งเป็นอีกระบบหนึ่งด้วย ห้าห้าห้า ร็อบบียิ้มและบิดสวิตช์เบาๆเปลวไฟเล็กๆพุ่งออกมาจากปากกล่องถ้าเขาบิดมากกว่านี้เปลวไฟก็จะใหญ่ขึ้นและพุ่งตรงขึ้นและถ้าเขาหมุนสวิตช์ไปอีกทางเปลวไฟก็จะลดลง เขาหัวเราะฮ่าฮ่าสะดวกจริงๆพระพักตร์ของราชินีแข็งทื่อเล็กน้อยของวิเศษที่น่าเบื่อ ฉันยังไม่เห็นการใช้งานจริงเลยคุณเก่งมากในการเล่นไอเทมเวทมนต์อื่นๆแต่ระดับการทำมันของคุณยังด้อยกว่านักเรียนใหม่จากโรงเรียนเวทมนต์ของเราโอ้ร็อบบีมองดูอย่างสงสัยใหม่มีอะไรใหม่ราชินีพูดด้วยเสียงแปลกๆเช่นเดียวกับคุณชื่อของเขาคือร็อบเป็นชื่อที่แย่มากเช่นกัน ร็อบบีก็ชื่อร็อบบีห่วยจริงๆร็อบบีแกล้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลยนักเรียนใหม่คนนี้ชื่อฉันไปอะไรไป ราชินีตอบว่าเขาต่างจากคุณเขาไม่สามารถพัฒนาไอเทมเวทมนต์ขยะไร้ประโยชน์เช่นนี้ได้ในวันเปิดเทอมวันแรกเขาเสนอความคิดอย่างกล้าหาญที่จะเปลี่ยนไอเทมเวทมนต์ที่ง่ายที่สุดให้เป็นอาวุธเชิงกลยุทธ์ที่ทรงพลังแต่คุณที่รู้ทุกอย่างกำลังเล่นกับกล่องแบบนี้ที่ทำให้ฉันโกรธได้เท่านั้น ว้าวฉันเข้าใจแล้วร็อบถอนหายใจอย่างจริงใจเขาเก่งเรื่องนั้นจริงๆฉันคิดว่าเขาต้องเป็นอัจฉริยะเป็นผู้ชายหล่อนิสัยดีใจดีและเป็นคนดีสุดๆราชินีเหลตาไร้สาระมากนักเรียนใหม่คนนี้เป็นสวะแม้ว่าเขาจะมีความสามารถก็ตามซึ่งสามารถยืนยันได้พูดเปรียบเทียบแล้วนิสัยของคุณดีกว่ามากและจนถึงตอนนี้ฉันยังไม่เคยได้ยินเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับคุณเลยคุณจะทำได้อย่างไรวิ่งเล่นสนุกทุกวันเหมือนนักเรียนใหม่ที่นี่หรือเปล่า ร็อบบียืนลงราชินีเองก็เหนื่อยที่จะคุยด้วยเธอปิดลูกบอลคริสตัลอาบน้ำและเข้านอน ร็อบบีหันความสนใจไปที่กล่องไฟขนาดใหญ่ของเขาอีกครั้งและยิ้มเชอลูเชอลูมา นักมายากลสีแดงวิ่งไปหาร็อบบีทันทีและแสดงรอยยิ้มที่มีเสน่ห์เกิดอะไรขึ้นทำไมคุณต้องการฉัน คุณต้องแต่งงานกับฉันเพราะผลประโยชน์หรือไม่ไม่เชิงร็อบบีตบกล่องไฟขนาดใหญ่และยิ้มฉันอยากจะบอกคุณว่ารายการเวทมนต์ที่ฉันเตรียมไว้สำหรับเตาถลุงที่สามารถให้อุณหภูมิสูงอย่างต่อเนื่องพร้อมแล้วในอนาคตคุณไม่จำเป็นต้องให้ความร้อนแก่เตาทุกๆวันอีกต่อไปออกไปผจญภัยได้อีกครั้ง เฮเชอลูตะโกนด้วยความโกรธอะไรกันเนี่ยถ้ามีคนไม่มีประโยชน์แล้วเธอออกไปผจญภัยได้เหรอ ร็อบเฮเฮคุณบอกว่าคุณได้รับการปลดปล่อยแล้วทำไมคุณถึงเปลี่ยนคำพูดของคุณอีกครั้งเชอลูกล่าวว่ามีปัญหาอะไรในการเปลี่ยนคำบางคำเพื่อให้เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองทุกที่ทุกเวลา ร็อบเมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอร็อบบีก็รู้ว่าเธอกำลังล้อเล่นกับเขาเขายื่นมือออกไปและตบเธอที่สะโพกเขาพูดด้วยรอยยิ้มเอาล่ะ ไปผจญภัยรับคัมภีร์ส่งทันทีวิ่งหนีเมื่อเจออันตรายและอย่ากังวลกับสิ่งอื่นใด เชอลูไม่รังเกียจที่จะถูกร็อบบีเอาเปรียบเลยเธอหันกลับและเดินออกไปด้วยรอยยิ้มถ้าฉันนำสัตว์ประหลาดกลับมาด้วยคุณจะช่วยฉันฆ่ามันไหม อย่าร็อบบีร้องว่าฉันเกรงว่าคุณจะถูกฆ่าก่อนที่จะเปิดใช้งานม้วนหนังสือเชอลูยิ้มถ้าอย่างนั้นคุณทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นได้ อืมร็อบพูดฉันต้องตกปลามากกว่านี้พระเจ้ารู้ดีว่าฉันจับอะไรที่จะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นได้ เฮวันจบลงด้วยการล้อเล่นที่ร่าเริงของพวกเขา เช้าวันรุ่งขึ้นเชอลูโทรหากอด้าและจิเกะและออกผจญภัยอีกครั้งผู้หญิงคนนี้อยู่ไม่สุขเธอเกิดมาเพื่อเป็นนักผจญภัยเป็นไปไม่ได้ที่จะขังเธอไว้ในบ้านเหมือนผู้หญิงทั่วไปเพราะนั่นรังแต่จะฆ่าวิญญาณของเธอ ในอีกด้านหนึ่งบริษัทเหมืองแร่ในเมืองเวสวินได้รับอุปกรณ์ใหม่ที่เรียกว่าอุปกรณ์ทำความร้อนเตาถลุงพวกเขาแค่วางกล่องไฟขนาดใหญ่ไว้ที่ปากเตาเล็งไปที่เตาแล้วเปิดสวิตช์เวทมนต์ไฟที่เก็บไว้จะถูกเทลงในเตาอย่างต่อเนื่อง ร็อบบีเปลี่ยนกระบวนการที่ต้องดำเนินการโดยนักมายากลไฟให้เป็นเครื่องจักร